งบ5ล้านล้านทำ full team อะไรดี ซึ่งผมก็จะมาพามาดูกับ full team ที่ 1 เลยครับ อย่าง full ยูเวนตุสนะครับผมนำทัพมาด้วยอองลี HG หน้าเป้าตัวโกงของเกม คู่ปีกจะเป็นเน็ตเวดกับออสโซลินีนะในอนาคตเราสามารถอัพเป็นเชียซ่า HG ได้นะครับผมตรงส่วนของฝั่งออสโซลินีให้เป็นคู่ปีกสาย 5 ขวา 5 เนาะแล้วก็เดลเปโรก็สามารถอัพเป็น PLN ได้เช่นเดียวกันเซนเตอร์เป็นตัวงบน้อยย่อมเยาวแต่ว่า stat ใช้งานจริงใช้งานได้ดีเลยนะฮะใน full ต่อมาก็จะเป็น full อย่างเชลซีนะครับผมทีมเปิดโหม่งออนไลน์นะครับผมหน้าเป้าจนถึงกลางรุกเนี่ยคือ 2 เท้าทั้งหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นเปโดเอโตโจโคกุลิตนะครับผมมีกุลิตเป็นเดอะแบกของทีมเนาะแล้วก็ซามูเอลเอโตให้นิสัยลับมาอย่างตัว Try to beat offside trap นะครับผมเป็นนิสัยลับที่ใครหลายคนอาจจะยังไม่รู้นะ ซึ่งนิสัยเนี่ยจะสามารถทำงานให้เอาชนะกับดักล้ำหน้า แล้วก็หาช่องเพื่อทำประตูได้ดีคล้ายกับ Line Breaker นะครับก็ถือว่าเป็นทีมที่เล่นง่ายมีตัวอย่างโตโมรินะครับเป็นเซนเตอร์ที่แบบมีความไวแล้วก็มาร์เกฮีที่แน่นๆเนาะเปิดบอลดีแบบว่าค่อนข้างไปในทางสมดุลนะครับ full เชลซีไปต่อได้ยาวๆ ตัวถูกและดีมีค่อนข้างเยอะแยะเลยนะฮะ full ต่อมาจะเป็นตัวอย่าง full สเปนนะครับผมตัวเดอะแบกจะเป็นบูตาเกนโยนะครับตัวเล็กแต่แจ๋วนะครับผมซึ่งบูตาเกนโย PHG เนี่ยก็มีนิสัย try to beat up offside เหมือนเช่นเดียวกับซามูเอลเอโตที่ผมพูดไปใน full ก่อนหน้านี้เลยนะ แล้วก็มีตัวอย่างมอร์ต้า RTN นะครับผมในอนาคตใครอยากอัพพลังแบบเบิ่มๆกว่านี้แนะนำให้ไปทางของราอูล HG นะครับผมส่วนเซนเตอร์กับกองกลางก็ผมคัดสรรมาให้เป็นอย่างดีเลยคู่ปีกก็ยังเป็นสาย 5 ขวา 5 เหมือนเช่นเคยนะครับผมเล่นได้แน่นอนในงบ 5 ล้านล้านนะ full ต่อมาเกมเกาหลีต้องมีอาติซอนนะครับผมก็เลือกมาให้เป็นอาติซอนในปี cap บวก8เนาะคู่ปีกเดอะแบกอย่างเปริซิก SPL นะครับผมในอนาคตอัพปี CC ได้ แล้วก็กลางรุกจะเป็นตัวเชื่อมบอลอย่างคริสเตียนอีริกเซนสาย 5 ขวา 5 ปีนี้ รูปร่างจะเป็นค่อนข้างจะพิวนะครับผมค่อนข้างจะชอบปีนี้มากๆเนาะแล้วก็ในอนาคตเราสามารถเสริมทัพเป็นแบบว่าพี่แฮร์รี่เคนได้อีกด้วยซ้ำแถมคู่เซนเตอร์เนี่ยก็เป็นตัวเดอะแบกของ full อังกฤษอย่างโซแคมเบลแล้วก็รัตเน่คิงนะครับผม full นี้เล่นดีแน่นอน แต่ว่ากลางรับอาจจะต้องเสริมหนักหน่อยนะในอนาคต แล้วก็มาถึง full สุดท้ายอย่างทีมมหาชนอย่างลิเวอร์พูลนะครับผมหน้าเป้ากับปีกก็ยังเป็นซ้าย 5 ขวา 5 เช่นเดียวกันนะ แล้วก็ใน full เนี่ยผมขอเน้นไปตรงที่กองหลังแล้วกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเซนเตอร์กับแบ็กเนาะผมจะใช้เป็นปีใหม่ปีท็อปนะครับบวก5เนาะสำหรับงบน้อย 5 ล้านล้านอย่างเรานะครับผมไม่ว่าจะเป็นฟานไดโคนาเต้เต็นแล้วก็อัลเบโตเนาะ4ตัวนี้ก็ขอจะใช้เป็นบวก 5 แต่ว่าพลังยังถึง 130 อยู่นะเล่นได้แน่นอนทุกคนผมลองแล้วใช้ดีแน่นอน ซึ่งถ้าคลิปนี้ถึง 100 ถูกใจเมื่อไหร่ ผมจะทำแนะนำ full team 10 ล้านล้านให้กับทุกคนนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดถูกใจให้ด้วยแล้วก็คอมเมนต์ได้ที่ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับผมแล้วเจอกัน